สวัสดีครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเกี่ยวอยู่บอกว่าอยากให้นัดรีวิวรถเกี่ยวบ้างนะครับเห็นจอดอยู่หลายๆคันสตาร์ทติดไหมใช้งานได้หรือเปล่านะครับวันนี้มาชมกันนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทราคาสูงสุดนะครับวันนี้ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับมี ดี ซี หกสิบ ดี ซี หกสิบแปด นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ รองกระสอบแล้วก็จะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ อุ้มนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับเราขายตามสภาพรีวิวการใช้งานจริงนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับจะไม่มีเล่มก็ตั้งแต่คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเดินทางมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคันนี้คันแรกนะครับเป็นรถอุ้ม ดี ซี เจ็ดสิบ ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ารุ่นรองกระสอบนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ เอช ตัวนี้ปี ห้าเจ็ด นะครับอ่ามีเกลียวดันออเกอร์เลทแล้วนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา อ่า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ดี ซี หกแปด จี รถอุ้มนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทครับแล้วก็ ดี ซี หกสิบ พัดนะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไปพี่ตี้ครับ วันนี้เดี๋ยวรีวิวนะครับการใช้งานจริงให้ดูนะครับ แท็กสวยช่วงล่างดีนะครับรถใช้งานได้ปกติครับ สนใจมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่าตัวเดินนะครับบิดขวาครับ บิดซ้ายนะครับตัวเดินไม่มีลั่นนะครับ อ่าสวยแจ๋วครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับจบไปสำหรับคันแรกนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ จี พัดนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเปิดตู้นะให้ดูนะครับ ตัวเดินดีนะครับ พี่เตี้ยเดินนางนะ น้ำน้ำ อ่าเดี๋ยวเปิดตู้เปิดตู้ ขายตามสภาพนะครับใครสนใจก็มาดูสินค้ากันได้นะครับ อ่าเปิดเลยครับ นะครับประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับจบไปสำหรับคันแรกนะครับไปชมคันที่สองกันครับ คันที่สองจะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกแปด จี นะครับตัวนี้เป็นรถ อุ้มนะครับรถปีห้าสี่ครับเอาเลย อ่า ปั๊มดีตัวเดินดีครับแท็กสวยสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็ขายตามสภาพการใช้งานจริงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับรถผู้เฒ่าไส้ครับรถผู้เฒ่าไส้นะครับตัวนี้นะครับเพิ่นบ่ไหวเพิ่นก็เลยขายออกครับบ่แม่นบ่ไหวย้อนบ่มีเงินนะครับบ่ไหวผู้ย้อนเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับ นี่ครับ อ่าตัวเดินดีปั๊มดีครับเครื่องดีนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวดูท่อส่งข้าวครับ อ่านะครับ ท่อส่งข้าวใช้งานได้ปกตินะครับโอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูตู้นะครับ ซี่เต็มๆนะครับตู้นะครับตะแกรงซิ่งนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเดินนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทครับสำหรับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ ดี ซี หกแปด จี นะครับรถอุ้มนะครับถังอุ้มก็ประมาณแปดร้อยกิโลกรัมครับใครที่สนใจนะครับคันนี้บอกเลยว่าราคานี้คุ้มๆนะครับปีเดียวคืนทุนแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูคันที่สามครับ อ่ามาชมสำหรับคันที่สามนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ เอช นะครับรุ่นรองกระสอบปีห้าเจ็ดตัวนี้จะมีเกลียวดันโอเวอร์เลทมาให้ด้วยนะครับแท็กสวยทั้งสองข้างครับอ่ะพี่ที่สตาร์ทครับ ขายตามสภาพการใช้งานจริงนะครับไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับราคาทุกคันนะครับเราส่งมอบนะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่า เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับตัวเดินดีนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับรถสวยๆเดิมๆบางๆเลยครับ อ่านะครับ ตัวเดินไม่มีลั่นนะฮะ คันนี้สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ดูตู้นะครับ สวยๆนะครับแท็กนะครับ ตะแกรงซิ่งครับหนูตายไปอีกหนึ่งตัวครับ ไอ้พี่จัดการหนูตายอีกตัวนึงแล้ว ครับใครสนใจนะครับตัวนี้ เป็นรถรองกระสอบนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ปี ห้าเจ็ดครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับอ่ะมาคันสุดท้ายครับ อ่าเห็นจอดอยู่นานนะครับ เอฟ ซี ถามมาคันนี้สตาร์ทติดไหมนัดนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยครับแท็กสวยสองข้างนะครับรถนะครับพร้อมเกี่ยวนะครับมาสตาร์ทครับ เครื่องเกียร์ปั๊มเงียบตัวเดินดีครับ วงเลี้ยวไม่ลั่นครับตัวนี้ไม่มีแผ่นหลังคานะครับขายตามสภาพ สองแสนเก้าหมื่น บาทครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ราคาแบบคุ้มๆยั่วๆเลยนะครับราคานี้นะครับ โอเค นะครับ ท่อส่งข้าวครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูตู้ตะแกรงบ้างครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับตัวนี้รถปีห้าแปดครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเราขายตามสภาพแบบยนต์เล่มนะครับไม่มีการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ตะแกรงซิ่งครับ สวยๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับขายตามสภาพ สนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับเรายังมีรถไถและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆไว้ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับขอบคุณครับ